เจ้า มาเบิ่งดอกไม้เพิ่น ดอกไม้เพื่อนบ้าน ป๊าด ดอกดกอีหลี มันน่ะ ต้นอิหยังพุดติ มันน่ะดอก อ้าย อ่อนซ้อนดอกไม้เพิ่น ดอกดกอีหลี ดอกหลาย มีทั้งสีขาวทั้งสีเหลือง เพิ่นปลูกไว้ให้ลูกเพิ่น เพิ่นปลูกไว้ให้ลูกเพิ่นสี่ตัว หอมหอม สีขาวเพิ่งร่วงไป สีเหลืองก็ขึ้นมา ดอกขึ้นดีอีหลี พู้นน่ะ กำลังแตกกิ่ง โอ้ งามงามงาม เชยชมต้นดอกไม้เพิ่นพู้นน่ะ กำลังแตกดอก อุ๊ย อันนี้อิหยังเนี่ย อันนี้แมวเนี่ย อันนี้แมวเนี่ย มาใส่ส้มต้นไม้เนี่ย มาใส่ส้มต้นไม้แมวเนี่ย พ่อกับแม่ปลูกไว้ให้เนี่ย มาปลูกไว้ให้ลูกชายเพิ่นน่ะ มานอนอยู่ใต้ เพิ่นปลูกไว้ให้ลูกชายลูกสาวเพิ่นมานอนอยู่ใต้เนี่ย เนี่ย หึ หึ ลูกเพื่อนบ้านก็เหมือนลูกของเรา หึ ขี้ดื้อ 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 ดื้อเอ้ย ขี้ดื้อ ขี้ดื้อ ไปแล้ว แม่ไปทำงานแล้ว